วันนี้ผมจะมาดูคาโปเน่โจมตีกันนะครับผม ดูคาโปเน่โจมตี โอ้โห ปล่อยกองกำลังม้ามาครับ ดูอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห เปิดเสื้อด้วย ซึ่งตอนนี้ผมมาล่าเงินอยู่นะครับ ผมขอลดเสียงหน่อย โอ้ยปูนี่มันคือแบบ สไตล์ของผมทุย
สวัสดีครับมาอยู่กับผมนิคุง
เอานี่อาทิตย์เหรอ
สวัสดีครับมาอยู่กับผมนิคุงกันนะครับผมวันนี้มาอยู่ Onepiece tc คุงนะครับผมเวอร์ชั่น
โอ้ยนี่อย่าพูดเร็วดิ
2.0.0 นะครับผมนี่
.000 คือเวอร์ชัน2.0 ก็พอแล้วมั้ง
2.0 ออกเรือได
เฮ้ยคุณผู้ชมคงรำคาญอะ
้
กินเนื้อโชว์เลยครับโอ้โห สล็อตเนื้องดงามตะการตาขนาดนี้ผมยังไม่ใช้ดีกว่า ผมให้ปูโจมตีเล่นได้ครับ เพื่อการโจมตีที่แข็งแกร่งของเรา
ก็เดี๋ยวรอโหลดเสร็จนะครับผมขอตัดคลิปก่อน
ผมขอตัดคลิปจนกว่าผมจะตีไอ้ปูนี่เกือบตายนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมมาอยู่กับผมต่อนะครับ ซึ่งเราจะยังไม่ใช้เหมือนกันนะครับ แปลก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  อยากเห็นท่าฮอนพอยต์โรเซโอโคโรเนตไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เฮ้ย no ไม่จริง โอ้โห
ลบหมดเลย
ลูกแก้วดู ไม่มีทางเลือก
ตาย
ผมยอมสละตัวละครหนึ่งตัวครับ
เอือ
ช่างมันละ เนื้ออะไรก็ช่างมันเถอะ นี่ โอ้โห โอเค โอ้ยดรอปถุงเงินตอนนี้เงินผม 20,000 แล้วนะครับ เนื้อโอเคมีชอปเปอร์อยู่ โอ้ตอนนี้เรามี combo อยู่หลาย combo นะครับถ้าเกิดไม่ใช่บูเอ้ยถ้าเกิดไม่ใช่บุญกับใจนี่ก็จะดีมากเลยครับ ไม่ใช่หมายถึงผู้ต่อสู้นะครับหมายถึงสล็อตเราเองแหละ แกลกแกลกแกลก โอเคช่างเถอะครับตีมาร้อง200เรารับ damage ได้ แต่ผมขอกินเนื้อหน่อยดีกว่า ที่เราจะมาโชว์ไม่ใช่ท่าไม้ตายของ มิสวาเลนไทน์แต่เราจะมาโชว์ท่าไม้ตายของคาโปเน่เฮ้ย ถ้าเกิดผมไม่เปลี่ยนภาษานี้มันจะได้ไหมเนี่ย หรือว่าผมต้อง <laughs> หรือว่าผมต้องเปลี่ยนภาษาก่อนมันถึงจะออกเป็นท่าใหญ่ ถ้าเกิด
อยาก
มันผิดพลาด เอ๊ะ ถ้าเกิดมันผิดพลาดแล้วผมก็ไม่ลงคลิป เอาแล้วลูกแก้ว อ้าว เพิ่งถึงเวฟที่8เราคงต้องยอมเสียสละลูกแก้วแล้วล่ะ เสียสละไปหมดเลย นี่ครับ โอเค <coughs> โอเค โอเค เฮ้ย คาโปเน่ของผมนี่มันกี่ดาวอะ น่าจะ4ดาวแล้วมั้ง
อีกอะไรดี หาแค่พลัง
วันไหนพ่อนิกว่างก็มาบ้านเขาดิ บอกพ่อนิกไปว่าเขาต้อนรับเสมอ เอาเลยครับ ขอเปิดภาพไม่ตายชอปเปอร์ไปแล้วครับผม ฮอนพอย โรเซโอ โคโรเนต โอเค โอ้โห ของเขาใช้ท่าไม่ตายคาโปเน่ โอ้โห เป็นท่าใหญ่อยู่ครับ โอเค โอเคครับ ผมขอปิดด้วยคาโปเน่เลย อ้าว ผมหน้าแตก หน้าแหกเลย <laughs> ผมหน้าแหก
ไม่เลือก
โอ้ยเชิบ บายบาย พวกแกแพ้แล้ว ที่ฐาน เอ๊ะ อะไรวะ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคาโปเน่ของผมมันกี่ดาวกัน
ขนมเสร็จแล้วมาเล่นมาครับเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับ แป๊บนึงนะ ขอดูก่อน รายชื่อตัวละคร คาโปเน่ คาโปเน่ เฮ้ย อะไร คาโปเน่อยู่ไหนอะ กิงเบส อ๋อ นี่ไง อยู่ใกล้ๆเมื่อกี้เลย บันทึกรายการโปรดด้วย โอ้โห ของผม5ดาวเลย ผมก็นึกว่ามันจะเหมือนในเซิร์ฟญี่ปุ่นที่แบบถ่ายจากมุมล่างของคาโปเน่ แต่นี้ โอ้ สุดยอดไหมครับ จริงๆผมอยากได้คิดนะเนี่ย ยุทธัสคิด โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ